สี่ เอกสารสำคัญที่จะต้องใช้สำหรับเบิกเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคู่มือมนุษย์เงินเดือนนะคะ เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องการเตรียมเอกสารสำหรับการเบิกเงินบำนาญชราภาพนะคะ การเบิกเงินบำนาญชราภาพ ผู้ที่จะได้รับเงินบำนาญชราภาพก็คือจะต้องส่งเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไปนั่นเองนะคะ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงค่ะ กรณีจ่ายเงินสมทบมามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินเพิ่มนะคะ อัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเอกสารนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างสำหรับใช้ยื่นเบิกเงินบำนาญชราภาพค่ะ หนึ่ง แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะคะ สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง ค่ะ สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพนะคะ สาม สำเนาสมุดบัญชีธนาคารหรือหมายเลขพร้อมเพย์ของผู้ประกันตนที่ยื่นขอรับบำนาญชราภาพค่ะ สี่ หนังสือยินยอมจากบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ เมื่อเตรียมเอกสารครบทั้งสี่รายการแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปเบิกขอรับเงินบำนาญชราภาพที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านเดินทางสะดวกได้เลยค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even